พี่หมอไม่ใช่แค่น้องจูจู้ผมดำนะ หัวเข่าผมก็ดำมากทำไมมันดำครับ นั่นสิทำไมดำนะครับไปทำอะไรมา จริงๆคำถามนี้ต้องถามหมอเบลนะแต่จริงๆเรื่องศอกดำเข่าด้านเนี่ยพี่หมอถนัดเลยครับ เพราะว่าเป็นเจ้าของตำนานศอกด้านเหมือนเข่าหมามาก่อน <laughs> ที่ข้อเข่าแล้วก็ข้อพับต่างๆมันดำเนี่ย เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ต้องยืดหดฮะ เนี่ยพอมันยืดออกมันก็จะสี light ขึ้นเห็นไหมทำไมแดงจัง แล้วตอนที่มันหดผิวมันก็หดมากองกันเห็นไหมเมลานินมันมากองกันแบบเนี้ยมันก็เลยดำครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นบริเวณที่ต้องกระทบกระแทก แบบว่าเราคุกเข่าเราเท้าข้อศอกอย่างเงี้ยนะครับ ผิวตรงเนี้ยมันก็จะยิ่งหนาตัวขึ้นครับ มันก็เลยดูดำๆด้านๆได้ แล้วถามว่าทำให้มันขาวขึ้นได้ไหม ได้อยู่แล้ว เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ skin และก็เมลานิน มันจะไม่ได้วุ่นวายแบบน้องจูจูนะครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ฮอร์โมนเพศนะอ่ะเคล็ดลับมีแค่นี้ครับหนึ่งต้องคอยให้ความชุ่มชื้นไว้ครับ ข้อเข่าก็จะด้านน้อยลง สอง ต้องผลัดเซลล์ด้วย เอ เอช เอ หรือว่ายูเรียช่วย และข้อ สาม ก็คือใช้ whitening เพื่อลดเมลานินครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องไปหาครีมมาแยกทาเป็นตัวๆนะทุกคน เขามีครีมที่เอาไว้ทาข้อศอกข้อเข่าดำโดยเฉพาะด้วยนะครับ คือตัวนี้เลยครับนำจู อ่านว่านำจูนะ ไม่ใช่นำจูจู ไม่ใช่น้ำด้วยนะ เอ๊ะทำไมเริ่มเหมือนช่องหมอเบลล่ะนำจูเนี่ยเขาสรรพคุณตามที่บอกไปเลยนะครับ เขาจะให้ความชุ่มชื้นเยอะมาก ดูตัวครีมดิครับ ชุ่มชื้นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง สาม เท่านะ แล้วเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมะลิหรือว่าชบา รวมๆแล้วเนี่ยก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดเมลานินได้ดีด้วยครับ เนี่ยดูดิทุกคนเนื้อเขาดีดีแล้วก็หอมหอมครับ คุกเข่านานแค่ไหนก็น่าจะเอาอยู่นะ นั่นเลียนแบบหมอเบลอีกแล้วทุกคนแต่เอาไปทาน้องจูจูไม่ได้นะ คือทาไปแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทานะ